เราก็มาถึงทางเข้าวัด katsuoji นะ โอ้ ไป ทำ โอ้อากาศเย็นด้วย แถวยาวมาก ทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเข้าแถว ซื้อบัตรเข้านะครับคนละ500 เยนนะฮะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรา มาเขาเรียกว่าอะไรนะ ประทับตา
น่าจะอันนี้คิดว่าน่าจะสแตมป์แต่ละจุดและแต่ละจุดแล้วมันจะได้ภาพหนึ่งภาพ
อ๋อรวมกันเป็นภาพเดียว
ใช่คิดว่าเป็นอย่างนั้น
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดที่หนึ่งนะอยู่ตรงทางที่เราเข้ามาเลย
ตื่นเต้นอะ
แงบ โอ้ย
โอ้
นี่นะทุกคนประมาณนี้ นี่คือจุดที่หนึ่งเหมือนจิ๊กซอว์คือถ้าเราสแตมป์ครบจะเป็นภาพที่สวยมาก
ซอ
คือต้องบอกทุกคนนะครับ สำหรับ ที่วัด katsuoji เนี่ย เขาจะเป็นเทพแห่งชัยชนะนะครับคือในอดีตเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นพวกนักรบนะก่อนที่จะออกรบก็จะมาขอพรที่นี่นะให้ประสบชัยชนะนะครับทุกคนมีแบบ เป็น เกาะอยู่กลางน้ำด้วยนะ จริงๆมันจะมีควันด้วยนะทุกคนเนี่ย นี่เหมือนเป็นควันไอน้ำขึ้นมานะ นี่ฮะทุกคน โอ้ยถือว่าน่าจะเป็นช่วงพีคนั่นเลยปะไปดูตรงหินกัน
อยู่ตรงหินน่ารักจัง
ไปดูตุ๊กตาดารุมะกัน นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น ที่วางของตุ๊กตาดารุมะนะ ทุกคนอันนี้ขึ้นมาแล้ว ตุ๊กตาดารุมะเพียบเลยนะฮะแล้วก็ใบไม้เขียวๆแดงๆเหลืองๆ โอ้ขึ้นไปได้ถึงตรงนั้นเลยนะทุกคน อ่ะเจอจุดแต้มเจอจุดแต้มอีกจุดละ มีเจดีย์อยู่ตรงกลางด้วย สีเหลือง นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะมีแบบเป็น ตุ๊กตาดารุมะจำนวนมากนะ ไว้ให้ถ่ายรูปนะทุกคน ตามขั้นบันไดเลยนะฮะ สวย
Okay. One.
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสแตมป์จุดที่3นะ ไปเราไปต่อ ว้าว มาเยอะขึ้นแล้ว นี่ฮะ ได้เพิ่มมาแล้ว โอ้ อันนี้สวยมากทุกคนนี่ เป็นตุ๊กตาดารุมะวางเป็นคู่ๆกันนะเต็มไปหมดเลย เหมือนได้ยินเสียงเหมือน เป็นเสียงสวดนะทุกคน น่าจะเป็น มีคนทำพิธีอะไรนะครับภายในวัดนะ เดี๋ยวเรา มา แวะชมกันตรงนี้กันก่อนนะทุกคน ทุกคนนี่แต้มจุดที่4เรียบร้อย ขึ้นมาด้านบนนะ เจอแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาวนได้ครึ่งเขานะก็เจอเหมือนเป็น ร้านขายวัตถุมงคลนะ ถ้าเกิดบ้านเราก็เรียกเป็นพระเครื่องนะทุกคน ผมได้ซื้อดารุมะมานะเดี๋ยวผมจะเขียน สิ่งที่อธิษฐานนะครับแล้วก็วาดตา ที่ดารุมะนะครับ ดารุมะ คือที่เขาบอกนะครับก็คือให้ เลือกดารุมะที่เราชอบนะครับแล้วก็มาเขียนเกี่ยวกับ เป้าหมายของเราสิ่งที่เราต้องการอะไรนะครับแล้วก็เอาดารุมะนะครับไปอาบธูปตรงกระถางนะครับแล้วก็มาวาดตาด้านซ้ายของดารุมะนะทุกคน พอสำเร็จปุ๊บ ในอนาคตเรามีโอกาสเราก็กลับมาที่วัดนะ วาดตาขวาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ที่วัดด้านล่างตรงที่เราถ่ายรูปกันตอนแรกตรงที่เป็นขั้นบันได เนี่ยทุกคนสำหรับตัวเล็กนะก็จะมีเขาเรียกว่ามีกระดาษโน้ตอยู่ใต้ฐานของ ตัวดารุมะนะแล้วก็แกะมาอ่านนะครับ อ่านไม่ออกครับทุกคนมีแต่ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น แต่มี QR code อยู่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรา ผูกไว้ที่นี่แล้วค่อยไปแปลความหมายกันนะครับทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็เป็น ดารุมะตัวเล็กของผมนะเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งกันนะตอนนี้วิวธรรมชาติไม่ได้ชมนะ มูอย่างเดียวนะทุกคนนี่ข้างหลังเป็นไม้แดงสวยๆ โอ้ยตรงนี้เขาก็ตั้งกันเยอะนะ แดงสวยมาก นี่ครับมุมตรงเจดีย์สวยมากนะทุกคนจะเห็นเป็นบรรยากาศวิวเขานะจะมีใบไม้เขียวแดงเหลืองนะไล่ตามสีนะทุกคน นี่ทุกคนมุมนี้สวยมาก นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีเป็นดารุมะนะมีคนนำมาวางแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะทุกคนแล้วก็มุมด้านหลังก็คือเป็นอ่างน้ำนะแล้วก็เป็นเจดีย์ที่เราขึ้นไปนะทุกคนสวยมากประกอบกับมีภูเขามีต้นไม้สีแดงนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย สวยมากทุกคน นี่หน้าเหมือนกันหมดเลย ประชาชนชาว ไม่ใช่ดิเทพเจ้า กลุ่มเทพเจ้าดารุมะ นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะที่มาสแตมป์นะก็เดินวน ชมความสวยงามนะก็ใช้เวลาเหมือนกัน 3-4 ชั่วโมงได้นะถึงวัดจะไม่ค่อยใหญ่มากนะทุกคน บรรยากาศแต่ละมุมมันถ่ายรูปสวยมากนะแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงพีคนะทุกคนนี่ครับที่เราข้ามมาเมื่อเช้านะข้ามจากสะพานนี้ไปปุ๊บก็ไปวนขึ้นนี้ วนอ้อมลงมาตรงนี้แล้วก็มาลงตรงฝั่งนี้นะ คือช่วงนี้ใบไม้เขียวใบไม้แดงสวยมาก มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ วัดคัตสึโอจินะ นี่ฮะเรียบร้อยนะครับสแตมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครบทุกสีแล้วสวยมากๆนะแล้วก็มาวางถ่ายรูปกับบริเวณตรงอ่างน้ำนะครับนี่ ภารกิจเสร็จสิ้น สวยงามครับครับทุกคนแล้วนี่ก็เป็นการมาท่องเที่ยวที่วัดคัตสึโอจินะทุกคนนี่ก็มีดารุมะกลับบ้านไปนะประสบความสำเร็จหรือได้รับพรตามที่ขอไว้นะเราก็จะกลับมาที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนตาข้างขวาของเขานะครับทุกคนก็ใครมีโอกาสมาเที่ยวก็มาเขาเรียกว่านะมาชมบรรยากาศธรรมชาติดีกว่าให้บูชาเครื่องรางของขลังเต็มไปหมดนะทุกคนยิ่งมาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีผมว่ายิ่งสวยนะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวประมาณเท่านี้ครับสำหรับการมาเที่ยววัดคัตสึโอจินะ EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ติดตามช่อง TaamGuMa ไว้นะครับสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย